เมื่อเร็วๆนี้นายวัชระบุญชูเศรษฐ์ประธานกรรมการการประปานครหลวงและนายเจริญพัสระผู้ว่าการการประปานครหลวงนำทีมผู้บริหารพร้อมคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมโครงการก่อสร้างวางท่อประปาบริเวณหน้าสถานทูตจีนถนนรัชดาภิเษกด้วยการใช้วิธีวางท่อแบบดันท่อลอดโดยการเปิดผิวจราจรเป็นบ่อลำเลียงท่อและอุปกรณ์ลงไปทำงานใต้ดินเพื่อขยายกำลังการผลิตน้ำ
การที่เราวางท่อลอดครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของแรงดันน้ำด้วย แล้วก็น้ำก็มีพร้อมที่จะบริการประชาชน
นอกจากนี้ยังมีงานวางท่อประปาอีก สิบเอ็ด โครงการ ซึ่งการประปานครหลวงได้กำชับและตรวจสอบการทำงานทุกโครงการให้ได้มาตรฐาน พร้อมทั้งประสานงานเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างใกล้ชิด เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาจราจรระหว่างการก่อสร้าง ให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดค่ะ